สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมแชมป์พีรพลเอื้ออริยกูลนะครับกับเรื่องกีฬาโดนๆนะฮะ วันนี้จะพูดถึงความสำคัญของบ้านนะครับเขาบอกว่าบ้านนี่มีความสำคัญมากๆนะครับจน นักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมักจะพูดกันว่าก่อนที่คุณจะย้ายสโมสรคุณต้องหาบ้านให้ได้ซะก่อน เพราะบางครั้งเนี่ย หากคุณยังหาบ้านไม่ได้ต้องไปอยู่กันตามโรงแรมอาจจะฟังแล้วโก้หรูแต่ว่าความรู้สึก มันเหมือนกับคุณยังไม่อยู่บ้านซึ่งอาจจะกระทบในเรื่องของสมาธิแล้วก็หลายๆอย่างนะครับอย่างทางด้านของโจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ย้ายมาคุมทีมนะครับเขาอาศัยอยู่ในโรงแรมนะฮะแล้วก็มีบางคนออกมาบอกว่าผลงานของแมนยูอาจจะไม่ดีเพราะว่าสมาธิของมูรินโญ่อาจจะยังไปอยู่กับการหาบ้านใหม่แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับมีข่าวดีของแฟนๆปีศาจแดงนะครับเพราะเขาบอกว่าโจเซ่ มูรินโญ่นั้นได้บ้านใหม่เรียบร้อยบ้านคือบ้านจริงๆไม่ใช่บ้านที่เป็นโรงแรมจะสวยแค่ไหนจะเป็นอย่างไร จัดไปครับ ผู้จัดการทีมที่ดังที่สุดในโลกหลังๆจัดไม่ค่อยไปฮะคุมทีมมาจะครึ่งปีชนะสิบเสมอสี่แพ้ถึงห้านัดนะครับเป็นผลงานที่แย่ที่สุดในรอบสิบห้าปีของตัวเองบางคนก็บอกว่ามูรินโญ่ยังไม่มีสมาธิเต็มร้อยในการคุมทีมเพราะว่าตอนนี้ยังหาบ้านไม่ได้ต้องนอนที่โรงแรมห้าดาวซึ่งมูบอกว่าโอ้ชีวิตนี่มันแย่จริงๆแต่ตอนนี้ใกล้ได้บ้านใหม่นะครับเป็นอพาร์ตเมนต์ครับอพาร์ตเมนต์นี่สูงห้าสิบเจ็ดชั้นนะครับมีทั้งหมดสองร้อยสิบเก้าห้องห้องถูกสุดนี่ราคาเริ่มที่ สี่ล้านสี่แสนบาท ส่วนห้องแพงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านบาท แต่ถ้าเกิดจะเช่านะครับก็เดือนละประมาณ สองแสนสองหมื่น บาท บางคนก็แซวนะครับว่านักเตะแมนยูอาจจะไม่เข้าใจแผนของมูรินโญ่เพราะดูลายมือพี่แกสิครับ ล่าสุดมูนี่ไปดูเทนนิสนะ แล้วก็เจอกับนักเทนนิสซึ่งเป็นแฟนคลับของเขาเฮียก็เลย
Chapai, Chapai.
เขียนอะไรสักอย่างให้กำลังใจครับให้เวลาคุณผู้ชมสามวิ เดาออกไหมครับว่าเขาเขียนอะไร อ่านยากเหลือเกิน เขาเขียนว่า a star is born big hug ดาวดวงใหม่วงการเทนนิสแจ้งเกิดแล้วด้วยรักบวกอ้อมกอดแน่นๆจากมูรินโญ่สุดท้ายหลายคนก็สรุปว่าเหตุผลที่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะนิสัยที่มูรินโญ่มีเรื่องกับเขาไปทั่วนี่ขนาดชาติของตัวเองโปรตุเกสเพิ่งได้เป็นแชมป์ยูโร สองพันสิบหก แทนที่จะออกมายินดีนะครับก็ออกมากัดซุปตาเบอร์หนึ่งของทีมอย่างโรนัลโดว่าในรอบชิงโรนัลโดเจ็บถูกเปลี่ยนตัวออกมาแล้วเนี่ยออกมาทำตัวอย่างกับตัวเองเป็นโค้ชผมว่าโดไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยนะผู้เล่นที่อยู่ในสนามต่างหากที่ทำให้ทีมเป็นแชมป์โดก็เหมือนกับเป็นแค่คนดูคนหนึ่งเท่านั้นซึ่งโรนัลโดก็โอ้โหคงจะไม่พอใจนะครับก็เลยโพสต์รูปที่ตัวเองชูถ้วยแชมป์และเขียนว่าเอาไว้เตือนสติใครบางคนเผื่อไม่รู้ว่าผมเป็นแชมป์ อ่ะล่าสุดโรนัลโดเหมาสามประตูพาเรอัลมาดริดบุกชนะแอตเลติโกมาดริด สามศูนย์ นำโด่งเป็นจ่าฝูงในบอลสเปนในขณะที่มูรินโญ่เพิ่งคุมแมนยูเล่นในบ้านตัวเองทำได้เพียงเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง อยู่เพียงอันดับที่หกในลีกอังกฤษแล้วก็ตามจ่าฝูงเชลซีถึงเก้าแต้ม วินาทีนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าใครหัวเราะดังกว่าใคร จะทำอะไรก็ทำครับ แต่ต้องอยู่ในความพอดี และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่กับผมแชมป์พีรพล เอื้ออาริยกูล สวัสดีครับ